ไปเลยจ้า
สัญญาก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่าเลยไหม
ไปเลยจ้า
เย้
ค่ะปล่อยค่ะ แล้วก็รับช่อจ้า มีความสุขมากๆนะคะคุณแม่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปหน่อย
กลับบ้านแล้วนะคะ
เอามอบ
ย่าคะหนูให้
นี่ไงกล้องอยู่นั่นค่ะ วิดีโอค่ะ
ขึ้นดีๆดี
ขอวิดีโอก็ได้ค่ะ
อุ๊ยทำไมรู้ใจยากกว่าเราอีก
โอ้ย
อุ้ยทำไมรู้ใจอ่ะ ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
What is this moisturizing lotion?
ทำไมรู้ใจอ่ะ
เจมี่เจมี่กินอะไรก่อนเหรอเจเมื่อกี้เนี่ย
เป็ดเลย
กินเป็ดไหม
อะไรนะ
กินหนังเป็ด
เอ้ยสวัสดีครับ
เจมี่กินอะไรก่อนเมื่อกี้เนี้ย
เป็ดโอเคเเป็ด
มีคนพิมพ์บอกใช่ไหม
ไม่มีเอาเป็ด
มีคนพิมพ์บอกพูดมา
ต้องถ่ายด้านหน้าตรงๆสิคะ
จ๋า
ครับหนึ่งสองครับแล้วตั้งครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับครับ